ครับ
สมัยก่อนเราแข่งรถมอเตอร์ไซค์อยู่ แล้วจนมันล้มที่บ้านให้เลิกหันมาแข่งรถยนต์ดีเซลแล้วบังเอิญไปเจอกับพ่อตา
อืม ครับ
ผมคือมนตรีดีเซลเดิมทีคือผมเป็นลูกค้าไปได้ลูกสาวเขามาเป็น
อ๋อโอเคอันนี้คือที่มาของชื่อจ๊อ่บมนตรี
ที ว่า ใช่คือ
โอเคอนาคตพี่คิดว่าอยากจะขยับขยายหรือมองตัวเองในอีก
มี
ปีหน้าในวงการมอเตอร์สปอร์ตเป็นยังไงบ้างพี่
เจ้าของรถโตโยต้าเขาชวนไปแข่ง ISC 3เหรอ
GT3 เอาแล้วต้องเจอพี่จ๊อบใน
แต่เขา
GT3 แล้ว วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้เราจะมาพบกับไอดอลสายดีเซลของใครหลายๆคนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขาคนนั้นกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพี่จ๊อบมนตรีแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงอยากให้พี่จ๊อบแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยครับผม
ได้ครับชื่อจริงก็NATTHANUTH WONGSOMBOON หรือชื่อในวงการก็จ๊อบมนตรีดีเซลครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยผมมั่นใจว่าหลายๆคนก็คงรู้จักเคยเห็นหน้าค่าตาพี่จ๊อบอยู่แล้วนะครับในวงการกระบะดีเซลซิ่งหรือวงการ
ใช่
drag ต่างๆแต่วันนี้นะฮะเราจะมาเจาะลึกถึงความเป็นมานะครับเบื้องหลังความชอบในรถดีเซลแล้วก็ทำไมถึงเลือกเข้ามาอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ต
เริ่มต้นก็คือคนชอบเล่นอยู่แล้วมีพี่น้อง4 คน
ครับ
ผู้ชายหมดเลย
ครับ
ก็คือจะชอบรถสมัยก่อนเราแข่งรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วจนมันล้มที่บ้านให้เลิกหันมาแข่งรถยนต์ดีเซล
ครับ อืม
เพราะว่ามันเป็นรถที่ว่าจับต้องได้ แล้วบังเอิญไปเจอกับพ่อตา
อืม ครับ
ผมคือมนตรีดีเซลเดิมทีคือผมเป็นลูกค้าไปได้ลูกสาวเขามาเป็น
อ๋อโอเคอันนี้คือที่มาของชื่อจ๊อบ่มนตรี
ที ว่าใช่คือก็เล่นรถแน็กอยู่เดิมทีผมเล่นรถแน็กแต่พ่อตาผมก็จะทำรถเออร์อีกควบคู่ไปด้วยเพราะสมัยก่อนมันมีแข่งรถเออร์อีกอยู่นานมากนะเขาก็แข่งมันด้วยแต่เราก็ไม่ได้สนใจ
โอเค อืม ครับ ใช่ครับ อืม
เราก็มาสนใจแค่รถแน็กแล้วเราเอามาเปิดอู่วันหนึ่งก็มีอาจารย์เราอ่ะก็คือพี่จงอินขนองนาคนขับรถอินขนองนาสมัยก่อนอ่ะ
อืม ครับ
ของน้าออสปากน้ำแล้ววันหนึ่งเขาเอามาชวนเราเล่นรถเออร์อีกเราเลยขึ้นไปขับเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว
3-4 ปีที่แล้ว
แต่โดยเรามีพื้นฐานอยู่แล้วพื้นฐานเลยว่าเราไม่ซ้อมรถเราก็ละจำไว้นู่นนี่นั่นแต่
อืม ครับ
ไอ้รถอะเราทำเองแต่เราไม่มีโอกาสได้ขับเพราะเราก็จะแบ่งหน้าที่ไปเลยว่าคนนี้คนขับนะ
อืม อ๋อ อ่า
เราทีม setting ก็ setting ไป
อ่าครับ
ตอนรถว่างก็มาเริ่มแข่ง เนี่ยแข่งปีแรกได้แชมป์ประเทศแชมป์ตีมาปีที่แล้วได้มาปีก่อนได้แชมป์บี
อ๋อ อืม
มาปีที่แล้วผมไม่ได้เพราะรถมีปัญหา
ประวัติความเป็นมาในการเริ่มทำอู่หลักๆเลยเนี่ยเริ่มมาเอารถยอดฮิตของเมืองไทยนี่แหละกระบะดีเซล
คือมันจับต้องได้แล้วต้นทุนต่ำ
แต่เดี๋ยวนี้น่าจะไม่ใช่แล้วนะผมว่าน่าจะแพงกว่ารถเบนซินแล้วนะ
ทำ เดี๋ยวนี้มัน หนักกว่าเบนซินเยอะนี่สมัยนี้โช้ค
ใช่ไหมหนักกว่าเบนซินนะ เออ
3-4 แสน
เออโช้ค 3-4 แสนแล้วทำเป็นเล่นกระบะคันหนึ่งที่จะอยู่หัวแถวได้อย่างพี่จ๊อบนี่
โชะ ใช่
ลงทุนคันหนึ่งนี่หลายล้านนะ
นะลงทุนก็ผมว่า2-3
ใช่ไหม
ล้านต้องมีนะทำไปเสร็จรวมตัวรถนะ
อืม สำหรับรถ circuit เนี่ยอาจจะหมดเป็นล้านผมว่าก็ฟังดูเยอะนะแต่ผมรู้สึกว่าแอบคิดว่าอย่างรถหน้ายาวของพี่จ๊อบด้านหลังเนี่ยน่าจะหมดเยอะกว่านะ
หมดเยอะกว่าโดยที่ว่าเยอะกว่าเพราะมันเป็นของจากต่างประเทศเกียร์ลูกละล้านกว่าเงี้ยเพลาท้าย300,000 กว่า
เวลาพี่เตรียมไปแข่งทีพี่มีเกียร์มีเครื่องกี่ลูกเนี่ย
เจ้าของมีเกียร์สำรองอย่างละหนึ่ง
แสดงว่าจริงๆแล้วพี่เวลาจะแข่งรถ drag เนี่ยพี่ต้องซื้อไว้เลยอย่างละ2ชุดเพื่อเตรียม spare ไว้ก่อนถูกไหมครับเผื่อถ้ามันเกิดปัญหาก็เปลี่ยนเลยถามเกี่ยวกับเรื่องประวัติการแข่งขันของพี่แล้วกันนะสำหรับรถดีเซลก่อนแล้วกันพี่
ใช่เตรียมแต่ไว้ทุกอย่าง ใช่ 20 ปีที่แล้วอะ
ตั้งแต่20 ปีที่แล้ว
สมัยปั๊มสายอะพี่สตาด้าใจโคนอะนานมากนี่สมัยก่อนสนุก
โอ้โห นาน สนุก
ตรงว่าขับรถไป
ครับ
ยกล้อไปยกแม่แรงไปคันเดียวแล้วไปถึงก็ไปเปลี่ยนล้อที่สนาม
ไปหวดตรงนั้นเลย
สมัยก่อนไม่มีรถอะไรพี่มีแต่รถ
ใช่ใช่
ถ้ารถพังก็อาจใช้เชือกลากกลับบ้านอะเป็นอย่างนั้นใช่
เออจริงโอ้โหผลงานของพี่ก่อนละกันในวงการ drag ของพี่เลยตั้งแต่ตลอด20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่มีได้แชมป์อะไรในรายการไหนบ้างครับที่เป็นรายการใหญ่
โอ้ได้แชมป์เยอะมากนะสมัยก่อนก็เป็นรถบ้านยามางแอร์เย็นเพลงเพราะก็เป็นแชมป์แล้วอ้อมางานชิงเงินแสนพวกเนี้ย
แอร์ จริงอ๋อ
ก็ได้แชมป์ตลอดแล้วมา Souped Up เป็นอะไรที่มันทุกคนอยากวิ่งอ่ะแล้วเป็นมาตรฐานที่ว่าสูงมาที่สุดติดอันดับหนึ่ง
ครับซุปอัพ อันดับ10
ของ Souped Up ก็คืออกหักมา 5-6 ปีนะ ไม่ติดเลยเพราะว่ามันรวมกับมินอิงทั้งหมดอ่ะรวมกับเฟรมของมินอิง
อ๋อ เอาความแตกต่างก่อนละกันในความของรู้สึกพี่ที่พี่เป็นสาย drag มาทั้งชีวิตเลยแล้ววันหนึ่งพี่โอเคอาจจะคุ้นชินกับรถ circuit อยู่บ้างแล้ววันหนึ่งที่พี่กระโดดมาขับรถ circuit เนี่ยพี่ต้องปรับตัวอะไรบ้างไหมฮะกับการที่จะต้องมาขับรถ
ร
circuit
ถอีกหนึ่งมันไม่อดหลับอดนอน
ไม่อดหลับอดนอน
พูดอย่างนี้ก่อน
อ่ะ
ถามว่ามีข้อดีแตกต่างกันไป
ครับ
และก็ดีในแบบของ
ครับ
แนะมันคือมาตรฐานตรงนี้คือแข่งมืดเลิกเช้า
อ่ะแข่ง
แต่รถ circuit อ่ะมันไม่มีฝนไม่มีทรัพยากรอากาศเป็นเงื่อนไขฝนตกแล้วก็แข่ง
ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็น mark เวลาเลยว่า 8:30 แข่งนะ
ครับ
9 โมงจบซึ่งมันเป็นเวลาเราสามารถบริหารเวลาให้ลูกน้องให้เรา
อ๋อครับครับ
แล้วหนึ่งเราไม่อดหลับอดนอนนี่มันมีตรงนี้
ครับ อ่า
แล้วก็กติกากฎภาพ
ครับ
มันค่อนข้างมาตรฐานเพราะหนึ่งมียนตทมาคุมมีใบนักแข่งอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ทำให้นักแข่งทุกคนเองกลัวเองใจ
ธุรกิจของพี่ดีกว่าเพราะตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่อู่ของพี่เนาะไม่รู้ว่าอู่ตรงนี้ครับรับทำแต่รถแข่งอย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่ารับรถบ้านด้วยพี่
ใช่ครับ ก็ รับรถบ้านแต่ช่วงนี้รถแข่งมันเยอะ แล้วเอามีรถแนะนี่ปีนี้ยังไม่รับรถบ้านเลยแต่เอามีรับนิดๆหน่อยๆมีใช่ครับ
อ๋อครับ อ๋อ มีรับนิดหน่อยๆ ผมรู้สึกว่าทุกคันที่หันไปก็มีไม่รถ drag ก็รถ circuit นอกจากธุรกิจอู่ของพี่ตรงนี้แล้วเนี่ยพี่ยังมีธุรกิจอะไรอยู่อื่นๆบ้างครับพี่
อ้อมที่บ้านมันมีร้านขายเสื้อผ้าอยู่ตรงเมืองนครปฐมแล้วอ้อมมีร้านขายโทรศัพท์
อ๋อมีขายเสื้อผ้า อ๋อร้านขายโทรศัพท์
ร้านขายโทรศัพท์ผ่อนโดยตรงที่เซ็นทรัลนครปฐม
อ๋อ อ๋ออยู่ที่เซ็นทรัลนครปฐมอย่างนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะพี่นะวิ่งไปวิ่งมา
ใช่ อ้ อพี่ชายให้พี่ชายอันนี้พี่ชายจัดการ
ย้อนกลับมานิดนึงคำว่า Super Pig นี่มาจากอะไรพี่
ซุปเปอร์พิกคือนายทุนผม
อ๋อครับ
คือเจ้าของรถ เจ้าของรถหน้ายาวเจ้าของรถเฟรมแล้วก็เขาก็แข่ง
อ๋อ ขับรถแข่งด้วย
circuit ด้วยก็คือคันสีเหลืองเบอร์89คันบีเขาทำเกี่ยวกับหมู
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อทำเกี่ยวกับหมู
ได้หมูโดยตรงตกวันละ1,000
ตรงชื่อเลย
ตัว
วันนี้ก็ได้รู้หลายๆอย่างพี่จ๊อบเลยนะว่าคำว่าจ๊อบมนตรีนี่มาได้ยังไงไหนๆมีโอกาสมาอู่ของพี่จ๊อบแล้ววันนี้อยากให้พี่จ๊อบพาเดินชมรถแข่งที่อยู่ที่นี่นะครับที่พี่จ๊อบทำอยู่ว่าแบบเฮ้ยมันมีคันไหนที่เป็นรถ
ได้
drag คันไหนที่เป็นรถ circuit บ้างนะพี่อธิบายให้ฟังหน่อย
ได้ครับได้ ได้ครับ
ได้ปะไปดูอู่พี่จ๊อบกันครับ ตอนแรกผมนึกว่าไม่มีล้อผมก้มลงไปดูเฮ้ยทำไมมันเตี้ยได้ขนาดนี้
อันนี้เป็นรถใน body อันนี้คือต้องเป็น body เดิมต้องมีแชสซีหน้าโช้คเป็นโช้คเดิม
ต้องมีอันนี้นะพี่
ใช่
เฮ้ยผมนึกว่า space frame ไม่ใช่เหรอโอ้โห
ไม่ใช่ครับ แล้วก็ไอ้คือสูบหนึ่งเครื่องยนต์สูบหนึ่งห้ามเลยหัวโช้ค
ครับพี่ นี่รถเดิมนะครับทำได้ขนาดนี้ก็คือสุดยอดมากตอนแรกเข้ามาดูรถเฟรมแน่นอนเรามาถึงคันนี้ดีกว่าอันนี้น่าจะแบบโหคันนี้สุดมาก
คันนี้อาจจะ ตามทั้งหมด นี่คันนี้ตามคันใหม่ยังวิ่งไปแค่รอบเดียวจบจากงาน PT เนี้ยสิงหาเนี้ยก็จะมาได้คันนี้ต่อ
ครับ คันนี้วิ่งรายการอะไรครับพี่จ๊อบ
คันนี้วิ่งทุกอัพกับอีซูซุเลสปีดครับเจ้าของรถขับเองคันหนึ่งคือสเปคเวมแต่คว่ำล่าสุดแล้วก็นี่สร้างคันใหม่ขึ้นมาให้เราขับแทน
อ๋อพอคันนั้นคว่ำปุ๊บก็เลยสร้างคันใหม่แล้วให้พี่จ๊อบขับแทน
ใช่เพราะรถเวมรถอดองเนี่ยมันอันตรายกว่าหน้ายาว
<laughs> ผมนึกว่าอันนี้น่าจะอันตรายที่สุด
อันนี้ไม่อันตรายอันนี้คือฐานล้อมันยาว
อ้าวจริงเหรอ อ๋อฐานล้อมันยาวกว่า
ฐานล้อมันยาวโอกาสมันจะหมุนละมันยาก
แล้วอย่างเฟรมอย่างเงี้ยครับอันนี้คือเราสร้างเองที่บ้านเราไหมพี่
อ๋ออันนี้พี่อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยเป็นคนสร้างบ้านเราแต่เป็นเหล็กของอเมริกา
อ๋อพี่อ๋อย เรามาดูรถแข่งอันนี้เป็นรถของพี่เองไหมครับคันนี้อ๋อรถของพี่ที่ขับ
อันนี้เป็นรถของผมเอง หลักๆผมแข่งกับอาเนียวแต่มาปีนี้ผมมาแข่ง PT เรามีรถอยู่แล้วก็ไปแข่งเพราะว่าสปอนเซอร์อยากให้ไปวิ่งใน PT
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับพี่จ๊อบที่เข้ามาร่วมกัน
เพราะว่าเห็นว่าเป็น รายการเขาบอกว่าโปรโมทดี
โอ้ขอบคุณมากครับพี่จ๊อบครับโอ้โห
ครับใช่ครับ เพราะมันเป็นรถเราเองอะรถเราเองส่วนมากเราจะไม่ค่อยให้มันช้ำ
ครับ
ก็คืออยากรักษามาก
รักษามาก
ใช่
ผมอยากให้พี่รีวิวรถคร่าวๆหน่อยงบประมาณถ้าแบบมีเขาเรียกว่าแฟนๆชาวมอเตอร์สปอร์ตดูอยู่บอกว่าอยากแข่งรถเหมือนพี่จ๊อบบ้าง
ไม่รวมตัวรถไม่เน้น option เยอะผมมองว่า5-4 5 แสนน่าจะได้รถถูกต้องตามกฎกติกา
อ่าใช่
หนึ่งโลมาถูกต้องแล้วก็ safety ทั้งอย่างก็คือตาม
ครับ อ่า
กติกาของรายการทั้งหมด
ผมถามเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันพี่จ๊อบคราวนี้พี่จ๊อบแข่ง circuit มาก็4 ปีแล้วที่เป็นรถดีเซลอนาคตพี่คิดว่าอยากจะขยับขยายหรือมองตัวเองในอีกปีหน้าในวงการมอเตอร์สปอร์ตเป็นยังไงบ้างพี่
มี เจ้าของรถโตโกพิกอะเขาชวนไปแข่ง ISGT3 เหรอ
GT3 เอาแล้วต้องเจอพี่จ๊อบใน
แต่เขา
GT3 แล้ว
จะให้ไปขับคู่กับเขาแต่
อ๋อ
คุยค่า service รายปีกับเพราะเราไม่ service เองอะ
อ่าอ่า
เราก็ไม่จ้างทีม service เรามีที่ไปขับอันนั้นก็แล้วแต่เขาเราก็ผลพลอยได้ไป
อ่า ผลพลอยได้อาจจะเห็นพี่จ๊อบอยู่ในรายการ GT3 ในปีหน้านะ
เพราะเห็นเขาบอกว่า ก็อยากลองสักครั้งหนึ่ง
เออ
ว่าให้มันรู้ว่าเป็นยังไง
สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะพี่เนาะ
ใช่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 
แต่ดีเซลอย่าเพิ่งทิ้งนะปีหน้าต้องแข่งด้วยนะ
มี ดีเซลแข่งตลอดอยู่แล้วดีเซล
ดีเซลแข่งตลอดโอเคเพิ่มเติม
แข่งตลอด
GT3 นะครับพี่จ๊อบถ้าสมมุติว่าอยากจะมีแฟนๆติดตามพี่จ๊อบอย่างเงี้ยติดตามพี่จ๊อบได้ช่องทางไหนอยากจะติดต่อเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับการทำรถเรื่องอู่อะไรต่างๆของพี่จ๊อบเนี่ยพี่จ๊อบมีช่องทางติดตามยังไงบ้างครับ
เฟซบุ๊กจ๊อบมนตรีหรือเบอร์โทร 0966535539 ครับ
ยังรับรถปกติด้วยไม่ใช่แค่รถแข่งอย่างเดียวนะครับใครอยากสอบถามคิวก็โทรมาได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จ๊อบมากๆนะครับที่เข้ามารบกวนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวพบกันใน
ใช่ครับใช่ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
weekend ถัดไปนะครับในรายการ Drivers Talk ของเราจะเป็นใครติดตามชมกันครับ